สีนวลน่ะ ไปทะเลาะกับพี่เปามาอีกแล้วใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ทำไมไม่อยู่บ้านเราอ่ะ เอาเวลาทะเลาะกันน่ะ ไปเลี้ยงลูกดีไหม เห็นไหม ว่าพี่เปาไม่กล้ามาที่นี่แล้ว พี่เปาเขาอยู่ก่อนเรานะลูก เออ เดี๋ยวนวลน่ะ รู้ทุกเรื่องนี่แม่ว่า หลับตาพอแม่บ่นแล้วหลับตา หืม แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทะเลาะกัน หืม แม่นุชตี แม่นุชตีแล้วไม่มีใครช่วยหนูได้นะ หืมไปยุ่งลูกเขาอะ หืม ไม่ได้นะคะ เราคนเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเราต้องดีกันลูก เข้าใจไหมคะสีนวล เอาเวลาของหนูอะไปทะเลาะกับพี่เปาไปดูแลหนูลูกหนูดีกว่านะ นะ เข้าใจนะคะ เข้าใจไหมที่แม่พูดอะสีนวล หืมตอบสิลูก สีนวลเข้าใจไหม เข้าใจอ่าเข้าใจนี่ อ่า